โดนทิ้ง ซื้อได้ทุกยศอะ
Headshot.
โอ้พี่ปาล์ม พี่ปาล์ม
ตามไปเข้าห้องน้ำ พี่เจมส์จบยังอะ ห้องไหนเอ่ย
โหลโหล
พี่ปาล์ม
อ่า
แม่ใส่ไอพริกเลยเนาะ
เอ้ยเอาออกกัน
โอ้เดี๋ยวก็โดนว่าอีกอะ
เออ
พี่จะลงรอยไหมเดี๋ยวผมเตรียมของเลย
มีใครลงบ้างอ่ะ
ไม่รู้อะ
ส่งมาให้ผม
สายท็อปสิ
พี่เจมส์ส่งมาให้ดูมั้งเนี่ย
ท็อปท็อป
พี่เจ คนเดียว
กูยังไม่จบไปปาล์มเนี่ยกำลังใกล้จะจบเนี่ยเกมเดิมเนี่ย จบนี้ไปเนี่ยโหลดมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีคนออนเลยพี่เดี๋ยวไปหารับเอาไหมหรือว่าไง
เออ
เออพี่ปาล์มผมได้แหวนจากอีฟิตมา มันบอกให้ใส่กับ Ring of ไฟอ่ะ ใส่กับแหวนไฟแล้วมันจะเพิ่มอะไรไม่รู้
แหวนน้ำ
อ๋อ
ใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้นนะมั้ง Ring of Resonance อะไรเนี่ย
เออ
Resonance
สองบ้างอ่ะ ยศสองบ้างอ่ะ ได้เดี๋ยวให้ดู ยศ ได้ทองเดียวกันตอนเนี้ย ไป เก็บได้ตัวงั้นอ่ะ โอ้ ไม่ตาย
User joined your channel.
รอเลยครับ
สวัสดีครับพี่เอก
ดีครับ
ครับผม ครับผม
เรียน
เย็นควยอะ
เออแม่งหาเรื่องประจำเลย
มึงรู้เปล่ากูมากี่โมงวันนี้เอก
อะไร
กูเข้าทีเอสมาตั้งแต่8:30อะ
ใครถาม
ประโยคบอกเราคือเข้ากูมา
ไอ้เหี้ยแค่นี้ขำ บ้าเปล่า
ประโยคเทวดาหมาแดกมาเล่า
ไม่ไงหมาพูด ขำนี่
ไม่ทีแรกผม ปาไม่ออนเฟซไงที่แรกผมอยู่ที่ทำงานไง
อ๋อ
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันบัญชีเก่าหรือเปล่าไง ผมก็เลยอ้าวเฮียสงสัยอันนี้แหละผมก็เลยโอนไปเลย
โอ้โห
โชดโหดยังไปซ้อมมาตั้งนานอ่ะ
โหดไร
โหดยัง
ยังกำลังยืนยันตนอยู่
ยืนยันทำไมวะ ยืนยันเพื่ออะไร
ก็จะยืนน่ะก็จะยืนน่ะ
โชดยืนยันจีจีมันยืนยันไหนนะ
ยืนยันเพื่ออะไร
ฮะ
ยืนยันเพื่ออะไร
ก็ยืนยันอ่ะจะยืนยันทำไมอ่ะจะแอดเลขเข้าอ่ะแอดไปแล้วอ่ะ
เหรอ
ยืนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวจะคอยดู
ไม่แอดตัวดาวเขียว เข้าใจปะ
โอ้
ดำบ่ยืนยันเหรอ
ยืนยันไหน ยืนยันอย่างว่าโชด
ยืนยันตนนะ
ที่ไหน
เขียนเอกสารมาเนี่ยเหอะ
เอา IDI ไปยืนยันนะ
ฮะ
เอา IDI ไปยืนยันเลย
บ้าเลยเขียนเอกสารมาได้ประชาชนอ่ะ
พี่ปาล์มเตรียมเรียบร้อยแล้วนะพี่
เดี๋ยวรอไอ้ท็อปก่อน
ปาล์ม
ครับ
เดี๋ยวปาล์มเอาให้ผมด้วยนะ
ได้เอาเลยไหมล่ะเดี๋ยวผมดึงให้
ได้
เออปามาแล้ว
สองอันนะปาล์ม
โอ้ยพี่
อ่า
นี่ดาบโอ้โหพี่โอ้โหดาบท่าสี่ท่าสามท่านะ พี่ดรอปได้หรือว่าไงเนี่ย
ดรอปจากวา
ดาบนี่นะ โอ้โห พี่แต่ว่ามันบอกมีผลต่อศัตรูธาตุอื่นที่ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ อ๋อเอาไว้พวกตีพวกธาตุมืดน่ะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห เนี่ยพี่ผมอยากได้หัวอย่างพี่อ่ะ ไอ้โกดอ่ะโกดอะไรล่ะ อ๋อคือ ของผมนี่ ลดพลังโจมตีของบอสเลยใช่ไหม
เออ เอาอะไรอ่ะ
เอา อะไรเดี๋ยว กล่องเป็นยาก็ครบ ขอไม้พี่ขอไม้
ที่วันนี้โอมเพียงอะไรอ่ะ โหอะไรไอ้นั่นโดนไอ้เด็กชายพงศกรโดนแล้วเหรอ